สวัสดีครับช่างเบิร์ดเสือ05ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาทำการครับเปลี่ยนครับ ตอนนี้ครับลูกปืน ชามคลัตช์ครับแตกนะครับ ครับ1จุดนะครับ คราวนี้นะครับเราจะไปดูอีกตัวนะครับที่เกิดเสียงดังนะครับ ครับตัวนี้นะครับ หัวเกียร์นะครับหัวเกียร์ครับผม ตัวนี้ครับ ก็ ครับมีสิทธิ์ครับ มีสิทธิ์ เฟืองรูด เกิดเสียงดังนะครับ เราต้อง ครับ เราต้องถอดออกมาก่อนนะครับเอาหัวออกมากะออกจาก รู้สึกว่าจะรูดเหมือนกันนะครับนี่เสียง เฟืองมัน ครับเราต้องถอดออกมานะครับถอดหัวเกียร์ครับออกไปจากก้านครับออกจากแกนเพลาก่อนนะครับแล้วก็มาทดสอบดูข้างนอกนะครับ ครับหัวเกียร์ครับก็ จะมีครับ น็อต ยึดอยู่2ตัวนะครับ น็อตตัวล่างเป็นน็อตบีบ หัวเกียร์ครับน็อตไอ้สกรูตัวบนเป็นตัวล็อกก้านนะครับ ต้องใช้ไขควงครับปากแบนนะครับ ตอก งัดตัวนี้นะครับให้มันอ้าออกนะครับ ให้ปากอ้าออก โอเคครับ โอ เค เสียงนี้ครับก็มีอยู่สองเคสนะครับ ฟังเสียงนะครับ ไม่เฟืองรูดก็ลูกปืนแตกนะครับ ครับเราก็จะมาเอาชุดนี้ออกนะครับชุด กกคลัตช์นะครับเพื่อจะไปอัดลูกปืนออกจาก ชามคลัตช์นะครับ ก็จะมีน็อตยึด2ตัวเหมือนกันนะครับน็อตบีบครับตัวนี้กับน็อตล็อกก้านให้กับสกรูล็อกก้านนะครับ โอเคครับผม ครับอันดับแรกเราก็จะมาครับ ถอดจาน ชามคลัตช์นี่ครับออกก่อนนะครับลูกปืนแตกแล้วเห็นไหมครับชามคลัตช์ดิ้น ครับ เราต้องใช้คีมนะครับคีมบีบ ปิ้นล็อกนะครับ ครับเราจะมาทำการครับอัด ครับ อัดเอา ถ้วยคลัตช์ตัวนี้นะครับชามคลัตช์ตัวนี้ครับออกครับออกจากลูกปืนนะครับออกจาก ลูกปืนแล้วก็ออกจากตัว เสื้อชามคลัตช์ด้วยนะครับ ครับเราก็จะมาอัด ชามคลัตช์ ออกจากเสื้อคลัตช์นะครับ การทำงานไงครับไม่แรงครับ ดันนะครับใช้ตัวฐานนะครับเป็นตัวดันนะครับ โอเคครับออกเลยครับ ครับลูกปืนนะครับ ตอนนี้ลูกปืนออกมาจากเสื้อแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ เอาลูกปืนออกจากชามนะครับ มันจะมีครับมีปิ้นล็อกอยู่ครับตรงนี้ปิ้นล็อกนะครับ โอ้โหนี่ครับออกครับออกมา ชุด ลูกปืน วงนอกนะครับแตกออกหมดแล้วครับเหลือแต่วงในนะครับต้องเอาปิ้นตัวนี้ออกก่อนนะครับปิ้น เพราะบาร์ครับดูครับบาร์มันไม่มีจะให้ จับนะครับ จะลองเอาคีมล็อกมาจับเลยครับค่อยๆตอกเอาเนาะเดี๋ยวลองดูนะครับ ลูกปืนแตกนะครับแตก วงนอกออกจากวงในนะครับมันก็จะอัด ลูกปืนออกยากนะครับ ครับเอาโซเน็กครับ รอลื่นสักหน่อยนะครับ จะตอกออกเอาละครับ จะต้องระวัง ครับมันจะ แต่ว่าเป็น taper ครับจะใส่ลูกปืนง่ายครับ ถ้าไม่เป็น taper เราเวลาเราตอก หัวมันจะบานจะเย็นได้นะครับจะใส่ลูกปืนยากครับ โอเคครับอาศัยแรงตอกครับออกเลยครับผมเห็นไหมครับ ตอกลูกปืนครับวงในครับโอเคครับออกเลยครับผม ต่อไปเราก็จะทำการครับ อัดลูกปืนตัวใหม่ใส่นะครับผม ครับโอเคครับได้มาแล้วครับลูกปืนนะครับ เบอร์ครับ ดูเบอร์ก่อนเบอร์อะไรครับครับเบอร์นี้ครับ6202ครับ LL 6202 LL นะครับ แล้วก็จะลูกปืนอัดเข้าไปนะครับผมอัดไม่ยากครับอัดเข้า โอเคครับ โอเคครับโอเค โอเคเข้าแล้วครับ สนิทกับบานแล้วครับ แล้วก็จะใส่ ปินล็อกลูกปืนครับล็อกลูกปืน เราก็ใช้ครีมทางตัวเก่านะครับทาง ล็อกทางไว้ เอาแหวนที่ใส่ไว้ก่อนนะครับ ครับแหวนนี้ยิ่งถางยิ่งดีนะครับเพราะว่ามันจะได้เข้าไปในล็อกในร่องครับ ล็อกเข้าไปในร่องตัวนี้นะครับ ร่องเสื้อ จะมีร่องแหวนล็อกอยู่นะครับ นี่ครับร่องตัวนี้ครับร่อง ตอกให้เสมอกันนะครับ และอาจจะได้เข้าง่าย โอเคครับนี่เข้าแล้วครับ โอเคครับนั่งบาเลยครับ โอเคครับ แล้วก็เอาครีมครับครีมบีบนะครับ ครีมบีบแหวนล็อกปิดล็อกนะครับ โอเค โอเคเข้าแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาทำการครับ ถอดดูนะครับว่าตัวไหนมันเสียนะครับหัวเกียร์ครับเสียงดังใช่ไหม ครับ ครับหลังจากครับเช็ค ดูลูกปืนครับ ทั้งสองครับลูกปืนทั้งสอง ด้านนะครับ ลูกปืนไม่แตกนะครับ ครับ ลูกปืนนี้ก็ไม่แตกนะครับเมื่อวานเช็คผมเช็คดูแล้วนะครับลูกนี้ก็ไม่แตกนะครับ อาการนี้คือเฟืองรูดนะครับ นี่ครับถ้าเราเอานิ้วกดตัวนี้ไว้นะครับ มันจะมีเสียงกึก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 เลยครับนี่ครับฟังเสียงเนาะ นี่ก็คืออาการของเฟืองมันรูดนะครับ ฟังเสียงนะครับ สาเหตุครับก็คือ ครับคนใช้นะครับ คนใช้ไม่ได้อัดจาระบีนะครับ ผมเปิดดูแล้วนะครับแห้งจาระบีแห้งครับ นี่ครับจาระบีแห้งนะครับแห้ง แห้งครับนี่ ครับ แห้งจระบีแห้งนะครับ ครับ จระบีแห้งก็ทำให้ ทับเฟืองที่ขบกันนะครับ ไม่มีจระบีหล่อลื่นนะครับ มันก็สึกครับใช้งานไปก็สึกไปเรื่อยๆนะครับ พอเริ่มสึกมันก็จะสึกไปครับสึกไปตลอดนะครับไม่มีการว่าสึกแล้วจะสึกจะอยู่กับที่นะครับ ใช้ไปนานๆก็สึกไปเรื่อยนะครับ สึกจนใบมีดไม่หมุนนะครับ เจ้าของถึงจะเลิกตัดนะครับ สรุปแล้วก็ เสียครับ หัวเกียร์ตัวนี้ครับของฮอนด้าแท้นะครับนี่ครับ ถ้าไม่ดูแลครับไม่อัดจระบีมันก็เสียนะครับ ต่อให้แท้และไม่แท้ครับถ้าไม่ดูแลรักษาก็เสียหมดนะครับ ครับทิ้งไปครับเสีย ครับแล้วก็ จะเปลี่ยนตัวใหม่ให้เจ้าของนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่ให้เจ้าของตัวนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะถอดแกนเพลานะครับแกนเพลามา อัดจระบีนะครับ เพราะว่า ในปลอกนี้ก็จะมีบูทอยู่นะครับ บูทจะเป็นบูทยางครับประคองแกนเพลาตัวนี้นะครับ ไม่ให้สั่นนะครับ ครับเราจะทาจระบีนะครับตาม รอยบูทนะครับ ตำแหน่งบูทนะครับ ไม่จำเป็นต้องทา ทั่วทั้งก้านนะครับ ทาช่วงที่มันมีบูทอยู่นะครับ ทาตรงนี้ครับหนึ่งตัว ทาเฟืองด้วยนะครับ ปลายครับปลายตัวนี้นะครับ ปลายร่อง แกนเพลานะครับมันก็จะเป็นร่องอยู่9ร่องนะครับชุดนี้ แกน9ร่อง ครับทาทั้งสองด้านนะครับ ด้านจานคลัตช์กับด้าน หัวเกียร์นะครับ แล้วก็ใส่คืนนะครับใส่คืนครับ ครับต่อไปเราก็จะใส่นะครับดูว่าตำแหน่งน็อตที่ยึด หัวเกียร์กับก้านตรงกันไหมรูนะครับไม่ตรงเราจะเจาะรูใหม่นะครับ เพราะถ้าเปลี่ยนหัวใหม่ไม่ใช่หัวเดิมมันนะครับรูล็อกหัวเกียร์กับก้านมันก็จะไม่ตรงกันนะครับไม่ตรงรูเก่า นี่ครับไม่ตรงเลยครับ เราจะต้องเจาะรูใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะมา ครับโอเคครับ ใส่น็อตยึดก้านนะครับ ครับโอเคแล้วครับใส่หัวเกียร์เรียบร้อยครับ ก็ใส่คืนไว้ก่อนนะครับ เจ้าของเครื่องเอาแต่ ก้านนะครับ ไอ้นี่เป็นเกลียวซ้ายนะครับเข้าซ้ายครับ หมุนเข้าซ้ายหมุนออกขวานะครับเป็นเกลียวกลับกันครับ ครับต่อไปเราก็จะมาใส่ตัวชุด กกคลัตช์คืนนะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับ ทดสอบหมุนดูครับโอเคครับหัวเกียร์หมุนนะครับ ก็เป็นอันว่า เรียบร้อยนะครับสำหรับครับ การเปลี่ยนครับเปลี่ยนลูกปืนชามคลัตช์นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ